อืม เสื้อผ้ามันโซ่ขนาด
อืมมันโซ่ตัวตะโมมากมันโซ่โซ่
โอ้บางเนี่ยมันโซ่ นี่มันเก่งกว่าเขา โซ่ครับ
เราบ่ได้บ่ได้รับในนอนน้ำมันหรอกมันว่นอยู่เลย
โอ้จ่าไม่เลยครับ
เอาน้ำนี่ เอานี่
ไปแล้ว
นะ
บ่จ่ามันเนี่ย
ใช่ยัง
แบ่ง เขาบ่หมดดอกเขากิน
โอ้ยกิโลก็ยิ้มก็กินแล้วข้าวเหนียวกับไป
มาโอ้ยมันบ่หมด
ข้าวเหนียวอันนี้เด้อ
มันตาให้หลายคักเลย
บ่ โบสี่สิบบาท
บ่
ไปไหนซื้อๆนี่ล่ะ
เอามาแบ่งครึ่งเขากินบ่หมดดอก อาจารย์มาใส่ไป
เนี่ยอ่ะ
อยากกินหลายไปแล่งกินมาได้เนี่ย
อืม
เอ
อื้
ยแต่มือแรกน่ะก็ยังกินข้าวเที่ยงอีกอยู่นะก็ว่าล้างซองไว้มือแรกแล้ว
ม เอามาไอ้นั่น จาน
เอาใส่ถ้วยเขากันนะ
อืม ด้านไหนด้านไหนก้อย
ร้านยายสามสิบนี่ล่ะ
โอ้หนักกลางวันนี่บ่
อืม
อันนี้บ่มีขามใช่บ่
อืม
หวานหวาน
ว้าว ก็บางส่วนมันใส่
ก็ขอแก้วนะ
ไอ้
อืม
อันนี้ก็ได้
แก้วน้ำ มันก็หวานเนาะเอาน้ำเปล่ามานี่แม่เจอนะ
โอ้ต้มเหล้า สุดยอดเลยว่ะ
ต้ม
เฮ็ดตินะ
สม
ต้มมีอย่างนี้ดิ
เออ
ต้มเปื่อย
เอามือเฮ็ดแป๊บแบบ
อืมมือเดี๋ยวห้องเสียงมือบ่คงที่
อืม
อืม
อืมอืม
ใส่ต่อ
ใส่นี่ก็ได้แต่ว่าเอาเอาเอาปลาเนี่ยออกมันอืม
บ่ใส่วีโรดนี่ใส่ตัวเขา
บ่มันดอก กินมันนี่ก็โอ้ย ต้องภาพบ่ละค่อยนี่
มันเหมือนว่าไอ้เจ้ากินนี่มันเหมือน
ว่ามื้อเช้าเนี่ยมันก็อัดหลายอย่างอะนะ จักขนมจักหยัง
ปลาดุกแซ่บๆดิ
เขาจะเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยถ้าเอามาใส่ขนมโลด
<laughs>
โอ้ยดีดิ
เกลื่อน
ซิมไง เหลือมากก็กินอุ่นก้อนไปก็ซิม
ออกมันตาอย่างที่กินเหล้าอยู่บ่
หืม
<laughs> ตามมึงเด้อ
บ่ ว่าช่วงช่วงที่เหล้าออกใหม่ๆเนี่ยหน้าดำคำ
อ้วนเนี่ยอ้วน
เออ
เครียดเลยบัดนี้คนมันอยู่โตแล้วไง
เออ
เป็นสีคนเด้
เป็นสี่คนละมันบ่แม่นสี่
บ่
มัน
คนสิ
มันสีหมาอยู่
บ่ ช่วงที่ว่า ไอ้ก้อนงดเหล้าเนี่ย มันดำไง
โอ้ยมันกินทุกมื้อเนาะ
อืมนั่นล่ะ
อันนี้ว่ากินก็ไม่เป็นหยัง
อืม
เอ้า
ว่าเงืด
ก็บ่ได้ติด
เงืดอยู่เด้
ไก่แล้วเนี่ย
พวกที่ว่า
ไก่แล้ว
เป็นหยังงดได้ฮอดสามเดือนมันคือกลับมากิน
กินซื่อๆนี่แหละ
อ่าร่างกายพวกที่อยู่ตัวน่ะ
กินซื่อๆนี่แหละ
มันบ่มี
โอเคเลย
เปลืองเงินพร้อม
ประโยชน์
กลับมาก็ไว้แต่ซื้อเรา บ่ได้เขาแต่บ่กินเหล้ามันตังมันติดกระเป๋าบาดเนี่ย กินเบิ่งเอา
อืม
บ่เกี่ยงตาแว่ๆกินเหล้านะยาสูบก็เหล้าแว่วันเมิดไปแล้วเด้
เหมือนอะไรอ่ะ
เออบ้านนี้เจ้าพ่อยาสูบกับพ่อแย่แล้ว
บ่ต้องออกมา
อ๋อเด็กหน่อยกินเถอะ
เออโห
เขาเด็กหน่อย
หยัง
พากิน
ปล่อยมันสิ
ปล่อยมันปล่อยมัน
เออมันเล่นมันหายาก
อ่ะ
ปล่อยมันลูก
มันจะไปได้ไงมันไปอยู่นั้นอ่ะ
ปล่อยมันปล่อยมันความสามารถของมัน มันเอามาได้ก็ต้องหาได้
อหย่าง
จิ้งเหลนน้อย
โอ้ แล้วมากัดตายแล้วมันก็ปล่อย
ว่า
มันบ่กิน
เดี๋ยว
มันอยู่แบบนั้น
เนี่ยกิน เอาเป็นเน่าไว้
นี่แหละ
อย่าหายากเลย
น่ะเห็นบอกมันเข้าตู้เย็นนะมันเอาบ่ได้มันก็ห้องห้องคนซอย อืม ปกติมันสิเอามาเดินนี่นะมันเห็นเล็กหน่อย <laughs> มันได้ไปหมด
แมวตัวนี้หั่นน่ะยางสังกะสีบลุ่มคึมคึม เอา แนวนั้นใจไว้ก็ไปกินเบิด
ตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่
แนวไอ้
ตัวมันใหญ่ว่ะ
โอ้ย ไปด่ามันเลย
ไปได้เมื่อย่ำได้บ่เนี่ย
บ่ไปในเมืองก็ซื้อหนังพ่อ
มันว่าที่เขาในเมือง
หยังจะไปมาบ่
บ่กับที่ปักบักน้อยเหรอ
จำจำมื้ออื่นก็อยู่เขาก็บ่ซื้อเขาก็ซื้อมื้ออื่น เสียวันอาทิตย์เขาก็อยู่ แยกก็ซื้อหนาลงท่อ
อ๋อมาผมบ่ เจ้าสบายใจ
อืม
เจ้าจ้อง
นี่
อืม
จ้ะ
บ่
กระเป๋ากับบ่วาง
หืม
เอากระเป๋ากับบ่วาง
ปลอดภัยเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวก็นึกอยากตำงูข่อยขี้ข้านตำเพราะว่านี่ดอนไปซื้อ ร้านญี่ปุ่นเลยนะ
แพ้ฮอดยางบ่ฮุ่งว่ะ
โอ้
หืม
บอกบอกบ่ฮุ่งแพ้ฮอดยางบ่ฮุ่ง กินได้วะกินแบบก็กินได้วะ
ปลา ปลาได้เหรอ
ฮะ
ปลาเจ้านี่เหรอบ่
ปลา ไอ้นี่เจ้าตำบ่ฮุ่งนี่
อ๋อ
อืม
แซ่บอยู่
มันขายถูกเยอะแล้วนะ
อืมมันตัวให้สบาย
อย่าง
เว้ย จ้างเขาไปได้มั้ย
หืม
จ้างเขาไปได้มั้ย
จานอยู่บ้าน นี่จ้า ส่งยังไปโอ้โหเอามาขึ้น
เอาไปแล้วมาขึ้นมา
อืมไปสิไปตามเอาเนาะ
อืม อ๋อก็สิจื้อของเจ้าของมาเลยเนาะยาย
หมายถึงว่าเพิ่นจื้อได้อยู่เพิ่นสิว่าไปย่างหาเก็บเอาเพิ่นบ่ นอกจากว่าเพิ่นสิเอามาให้ คือว่าของเพิ่นงำโตอยู่เอาไปคืนหมด
เราต้องเททงก่อนของให้กัน
อืมของยายมันนะ
อืม
เอาเสียบบ่
เขากิน
โดยถือมันอยู่ใส่ว่าอยู่โอ้อยู่บ้านละหาร
ซื้อมาให้นะเหรอ
ฮะ
กระเบื้องเด้อ
หยัง
เขาเป็นขายถ้วยแบบ จังซี่ถ้วย
อ๋อ แค่นี้
ถ้วยขายส่งอืม
อันนี้ก็ใบเท่าไหร่ใบยี่สิบยี่สิบห้า
ยี่สิบคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ยี่สิบยี่สิบห้า
บ้านละหาร เลยจตุรัสมา เอ้ยบ่ทันฮอดจตุรัสก็ได้ คันคันมาจากชัยภูมิ
อืมน้ำมัน
ขายส่ง ปลีกย่อย
อยู่เป็นโลโล
เขาเขียนขายถือเขาไปในร้านเขาแพงกัน
ซื้อยกโหลมันนี่
มีสุรุ่นบ่แม่นสิซื้อทีละใบนะ
เป็นยกโหลพุ่นเนี่ย
อืม
แต่ก่อน เรียนสายเหนือ
เอาซื้อของมากินกัน
ซื้อมาเมื่อเช้าสิบบาท
เอาเหลือ
คือยานเดี๋ยว
กินบ่หมด
มายามลูกไผ่ซื้อจนถ้วยพลาสติกมาเนาะ
อืม
โอ้ยย่ายย่อย โอ้ยต้มคือบ่แซ่บแห้งแต่มื้อนี้
บ่ครับมันส้ม
แต่ว่ามัน เขากินอยู่ มันจำเจ้าเดียวกันดิ
เจ้าเดียวกันล่ะ แบ่ง
แบ่งออกเถอะ
แบ่งออก
อืมโอ้เดี๋ยวรับไปเนี่ย
ของหน้าวัง
อ๋อสั่ง สั่งพิเศษ
ของ
อ๋อของยายอองยายอองตำ
ฮะ
อืม
อ๋อแล้วขายของหรือเปล่า
ขายแล้ว
อืม
ขายคือเก่าบ่
คือเก่าน่ะ อัน
เบื้องเบื้องนั้นบ่มีมันขายเลย
ขายอัน เงินอัน เงินอันนี้เขาเดี๋ยวเพิ่นเลยมีทุน
เออ
<laughs> ใกล้เบิดอีกแล้ว
อืมเฮ็ดหยังมันลงทุนกันเนาะ
อืม เฮ็ดซุ่มน้อยหนึ่งเบิดฮอดหลายพันเนาะ
มันเพิ่งเหรอ
เพิ่งหมาแงน
ซื้อใหม่
ที่ถนนเลย
<laughs> เออจะดูขนาดเฮ็ดอันนี้เด้
ซื้อใหม่ยังซื้อใหม่ยังคือ หอด
โอ้ยไม้มันแพงพ่อ
สี่ห้าพัน ใหม่เก่า
อืม หลังคาขนาดหลังกะสีน่ะขนาดห่างๆกันเจ็ดร้อยนี่มันแปดเจ็ดร้อยกว่าขนาดผุแล้วผุอีก
สังสีของเก่าฟังตรงข้ามน่ะบ่
ของเก่า
อืม
มันไม่ร้านขายของเก่าเยอะเหมือนกันเนาะ
มือสอง
อืม
สีมือสอง คุยเอา พอแล้ว
อืม โดด
แต่เขียดแซ่บอยู่เดี๋ยวนี้บ่บ่ค่อยอยากแล้ว
อ่ะ
เห็นแล้วเห็นว่าแซ่บเลยค่ะ
หากินยากอยู่ในก้อยน้ำตกสามสิบบาท นี่เจ้านี่เฮ็ดแล้วเนาะ
คันต่ำสามสิบแล้วต้องสิสั่งเอา
อืม
ตั้งหลายกว่านั้นเพิ่นก็เพิ่มให้คือว่าเพิ่นขายหลักๆสามสิบบาท ส้มตำก็ยี่สิบเป็นหลักสั่งเพิ่มเอา
เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นเนี่ย ขายเป็นถุงละสามสิบเลย เห็นเราบอกอยู่เหมือนวัน
เหรอบ่เพิ่มบ่เพิ่มบ่หยังเอาอ๋อ
เออ บ่เพิ่ม ถ้าอยากได้สอันหลายก็สั่งสองถุงเหรอแล้วบอกอืม
อืมอ๋อกะเอาซั่น
อืม อืม โอ้ย
สองถุง
แบะออกบ่เต็มหอดซ้อนเนาะเพิ่นมาใส่เครื่องมันก็ได้หลาย จังได๋ก็ได้กำไร
อืม
อืม
ตายบุ
มื้อนั้นนางเห็นคัก แบะลงโอ้ยทอซ้อน
เพิ่นสับเพิ่นฝากไว้ในถังนี่แม่นบ่เอามาคนๆซื่อ
เออ แม่น
อย่างซุมนี่เขา เขาสั่งแล้วเขาสับไว้แล้วเขาหู้แล้ว
อืม
เนื้อโลนึงได้เท่าไหร่แม่นบ่
อืมอาจสิซื้อมาจากโลจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ได้อยู่แล้ว
เพิ่น บ่อึดบ่อยากหรอก
เอาน้ำ
เพิ่นบ่อึดบ่อยากหรอกเนาะ
ไปไว้
เพิ่นก็ขายส่ำนี้ได้นะ ซื้อสองถุงหกสิบบาทซ้ำซื้อเป็นร้อยวังมื้ออื่นพุ่นแหล้ว
แม่น
แต่หลังๆมาเนี่ย
มองหกสิบ
อืม
หลังๆมานี่ได้น้อย
เพิ่นเขาเอาไปมัน
ไปขายเจ็ดสิบ
ข้าวเหนียวมามาว่างนี่เราอิ่มแล้ว อุดดิบัดนี้
ไปใส่ก็ขาดกล่องเขาบ่ได้
ข้าวเหนียวอุดดิบัดนี้
อืม
ข้าวเหนียวอุดก็สิ
ไม่ดอย
ซื้อเขาบ่ได้
น้ำตกงามงาม
ไปตกไป
น้ำตก
มันตกหยัง
ไอ้ที่ส่งให้นั่นแหละ
น้ำตกกัน มันน้ำมันมามันมีน้ำนะหนาฝนน้ำตกกัน
มันตกหยังล่ะ
มันบ่แม่นน้ำตก
ล้านลัก บึง
ไอ้บึงใหม่บ่แม่นเฮาเคยไปเทื่อนึง
บึง บึงรัดราชวัฒน์ติ
ไม่บึงบึงกสิวันวัดตัน
เลย
น้ำตก
เลยวัดไอ้เจดีย์ห้าร้อยยอดไปนั่นเลยวัดสว่างบุญไปนั่น
บึงไม้
บึงใหม่น่ะ
ลานรักบึงไม้
บ่เคยไป
มันมีน้ำ
งามงาม
เคยไปอยู่บ่
อืมอืม
เอามันเคยไปอยู่ติเจดีย์ห้าร้อยยอดเคยไปบ่
อืม บ่
วัดสว่างบุญนี่ออกไปบ้านหน้าไปนี่
ค
ออกไปุปั๊มปตทลงเกลือ
้นๆอยู่
ตรงไปแล้วไปยังน้อยก็ขี่ซ้ายเข้าไป
คุ้น สว่างบุญ
มันไป
เนี่ยยามนี่มีน้ำใสดีพร้อม
ไอ้
น้ำงาม
ไป
บ่บ่สกปรกคือเจ็ดเท่าหน่อย
ไปบอตำหงแซ่บแซ่บ
ไปลงเกลือ
ไว้ปั๊มเลี้ยวซ้ายข้างปั๊มปตทลงเกลือนไหม
ไปคนนกเป้าหยังนี่บ่
เออนั่นล่ะไปทางกุนนกเป่าแล้วก็ไปทะลุเส้นใน
เป็นบ้านนา
เออบ้านหน้าแล้วก็ไปอีกจังน้อยมันก็เป็นวัดป่าสว่างบุญเหมือนเลี้ยวเข้าไป นี่แต่หม่องท่องเที่ยวเนอะ
อืม
เดี๋ยวนี้น้ำมีมันจะเที่ยว
น้ำมันใส
อืมอืม
น้ำมันดี น้ำงามคือน้ำทะเล
มีน้ำ
สุ่มละร้อย ไอ้
ไก่กับไก่ตัวละสองร้อยไก่หมุนแซ่บแซ่บ
อืม
ผมตำมะฮุ่งหาสิบบาท เป็นแต่ไปกินอยู่เด้
คืออยู่
มันมีหมองเล่นนะ
อืมไปบ่งามงามมืออื่น
เบิ่งก่อนไหม มีงานบ่
<laughs>
โอ้
อืม
กลับมาก็ง่อมมาแล้วเจ้า
ยมันน้ำน้อย
เอาพะยายนี่ก็ได้
วางเลย มันเป็นหยังได้แค่เทศก่อนเลย นี่หัวกูดังเคยใช้เลยเนี่ยไว้นะบัดนี้
เอาก็ว่าลุงไส้สิมาติ
มาแล้วเหรอ
โอ้เรามาจนได้แล่นงานจน
ติอืม
ต่ออีกปีหนึ่ง
มา
คันแข็งแกร่ง
ฮะ
อีกปีนี้ต่อคันแข็งแกร่งเขาก็สิต่อให้เราคือเก่าแล้วมันก็สิอยู่ประมาณหกสิบ
อืม
ห้านั่นล่ะเดี๋ยวนี้เราเท่าใดหกสิบสี่
อืม
ตายแข็งแห้งนี่มันก็ ต่อให้คือเก่าแล้วเพราะมันเป็นซี่ซี่แล้ว
อืมอยู่ซีเริ่มมันเป็นเป็นย่างแล้ว
เออแบบว่าเขาบ่จำกัดอายุขอให้เจ้ามี
มีแห้ง
อืม
ไอ้ คุณภาพอยู่
อืม บัดเราไปอยู่พุ่นเราบ่มีหมู่กินเหล้าแต่ว่าหน้าคือยังบ่ทรงเฒ่าคืออยู่
แม่นบ่ อ๋อบ่ได้กินเหล้านะอยู่นี่กินซุมื้อเนาะ
เออ เบิ่งหน้าเราเอ้า
กำมาแรงมากงุ้มแต่ก็กว่าละ
เอ้า บัดอยู่นี่คือยัง อยู่นี่หมู่พากินว่าซั่น
เอออยู่บ่มีหมู่อะ
เออ
อืม
ทั้งเจ้าของกับขี้ที่น้ำแน่ติ
แม่นบ่ หมู่พากิน
เบิ่งหน้าเราเอ้า เอ้า
ดูนี่แรงมากปุ๊บนี่ที่แป๊ด
บ่พ้อกันสองสามปีคือจังคือเก่าอยู่คือยังบ่ทรงเฒ่า
มาเลย เราไปเถาแล้วแต่ใช้
นอกจากเราบ่เอาแก้วออก
โอ้ยตอนอยู่นี่ตอนกินเหล้าหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้า นั่นไปเบิด
มีหมู่กินเรากินนิดหน่อยล่ะเราบ่กินหลาย
อืม
อืม
เออเราสิกิน
เออว่าบ่กินก็บ่ได้ดอกเราก็กินอยู่นั่นล่ะ
บ่หลาย อืม อยู่ห้องเก่าบ่ล่ะอยู่นี่คือว่าอยู่
มองด้วยไว้ ครับไปห้อง
อืม
อืม
เถิบมาหรือเถิบไป
ห้องเก่าผู้ใดอยู่ว่าตอนนั้นน่ะ เก่าบอก ยังอยู่ ห้องบอก ห้องเก่าเราไปอยู่ดอก ไม่แวะไปหรอก นั่นได้แวะไปอยู่
ตะกี้เพิ่นเฮ็ดหยังอะ มันคือร้านค้าบ่หยังเนาะ เฮ็ดมาดบ่
ค่ะเก็บของเขายังเดี๋ยวเบิ่งคือสิเป็นมินิมาร์ทน่ะ
เป็นมานปะ
อืม
โลภคักเนาะ คือจะได้คนเฒ่าหึ
จัก
คนเฒ่า
อาจจะไม่ อาจจะเป็นให้คนเช่าบ่
อยู่ไส ติดร้านกาแฟน่ะ
บ้านนี้ อืม
อืม
เฮ็ด
ร้านเจ้าของบ้านน่ะ
อ๋อ
กำลังต่อเติม
แต่กี้มันไอ้ยะ
กำลังเฮ็ดไอ้นั่นนะกำลังเฮ็ดก่อต่อเติมนั่นนะ
กำลังเฮ็ดสั้น
เจ้
อืม
บ่แม่นพวกคู่แข่งกับไอ้บิ๊กซีเขาเอิ้นอิหยัง
บ้านจะกี่เด้อ
ซี เจติรึอิหยัง
บ่แม่นเฮ็ด
มันน้อย
บ่แม่นดอกมันน้อย
น้อย
จ้ะ
อืม
บ้านเราน่ะนะ
ๆอืม
มาขายของอะนะ หรือว่าสิขายขนมเราบ่ขนมเราขายขนมเปียกแม่นบ่แต่ก่อนเนาะ
อืม
เฮ้ยขนมเปียกขาย
อาจสิแม่นเด้อเนาะ
มาขาย อันนี้มาขายแข่งไอ้
เราเฮ็ดขนมเปียก
แข้งเด็กของเราเองบ่แม่นเตี่ย
เราเฮ็ดขนมเปียกขายเด้
เราเฮ็ดเองอืม
อืม
แต่ก่อน
เออคันมันพวกขนมขนมแม่นอยู่อัน
ช่วงเทศกาล
คันมัน
มันขายตามปั๊มแต่ก่อน
ขนมเปี๊ยะคล้าย
เราจ้างคนขายให้เนาะ
แม่น
ๆคล้ายๆปั๊มไอ้ไอ้บอกไอ้
เฮ็ดให้คือ
ขนมปังไอ้ไส้
เฮ็ดคือพวกรอปั๊มน้ำมันเลย
อืม
ไส้ทะลักกันน่ะนะ
อืมเฮ้ยๆจังซี้
อืม
ปังเลยเหรอ
หืม มีอะไรกินอ่ะไก่ไง
กินแล้ว
โอ้
กินเพื่อแห้ง
เอาเปล่านะไก่เนี่ย
จังหวะมันตูดไก่จังหวะ
พูด มันเต็มที่กลาง
ฮะ เนี่ย
ที่กลางเต็นท์เลยได้
ไหน
จะไปกลางกลางเต็นท์ไหน จะไปกลางเต็นท์ไหน โอ้ยทำคืนเนาะเอาตากแดดของผมไม่ได้ตากแดดที่เนี่ย เอาไปกลางตั้งนานเอาไปใส่ ตั้งแต่บางเท่งเอาไปใส่ข่อยเพราะเนี่ยมันล่างเบิ้งเลยเนี่ย
อืม
เต้นเฮา
อยากได้จักหลังอยู่
ก็ตามนี่เนาะ
พันสองพันเจ็ด
อืม พันสอง
เอ้ยพันสองพันเอ็ด
พันขึ้นง่าย
เนี่ยเว้าแล้วจะ
นอนได้สามคน
หืม
มีที่ไหน
เนี่ยไปค้างคืนยังสิมันเช้าตื่นขึ้นเลยน้ำตกโอ้ย
อืมคืออยู่
อากาศเย็นๆ
พูดหน้าหนาวผมจะพูดทำเบื่อ
ไม่มีลูกไอ้สีไม่มี
นั่นไง สาคูใส่หมูกินนี่ขายแล้วมั้ง
เออ
งั้นเอาไปเอาบ้านทวดแป๊บ
ไม่ต้องออกไปอันนี้รออยู่นี่
เออ
ไม่ต้องเดินหน้าเดินหลัง
ไปเลยลูกไปเลย
เดินไปไม่ดื้อไงลูกก็เดินไป
ไอ้พี่ไก่กินป่ะเนี่ยครูอ่ะ
ตูดไก่
ครู
เออคนไก่กิน
ตูไก่เอาเปล่า
เดี๋ยวจะพาเข้าใน